สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ข้างบนเนี่ยจะไปเขื่อนยางชุมนะครับผมเจอทางตรงนี้อยู่ทางหนึ่งครับ เมื่อก่อนเขามีป้ายนะ แต่ตอนนี้ป้ายไม่มีแล้วข้างในเนี่ยคือจะมีสำนักสงฆ์นะครับ เรียกว่ากกกือนะครับ เป็นที่ลับๆอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถนนเขาเนี่ยจะมีวิวสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราขี่เข้าไปดูกันครับ ไปตามผมมาเลยครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็น ไร่สับปะรดนะครับ เป็นเนินลงมานะครับมีชาวบ้านด้วยนะครับ ข้างหน้าจะเป็น ภูเขานะฮะ สวยงามครับ เดี๋ยว สอบถามชาวบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับสวัสดีครับ สำนักสงฆ์กกกืออยู่ตรงไหนฮะ
เราไม่ใช่ส่งที่นี่เราต้องข้าม
อ๋อได้ครับผมครับ ครับ พี่สำนักสงฆ์กกกืออยู่ตรงไหนครับ ฮะ ตรงไปตามทางนะครับ อ๋อสุดเลยนะสุดทางนะ สุดทางเลยนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับก็ตรงเข้าไปสุดเลยนะฮะในหุบเขานู่นเลย ตามผมมาเลยครับ สวยงามมากเลยนะฮะทางถนน ก็จะเป็น วิวทิวทัศน์นะฮะ เป็นไร่ข้างหน้าจะมีฝายด้วยนะฮะ ข้างหน้ามีฝายด้วยแล้วก็จะมีห่านด้วยฝูงห่านนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูห่านข้างหน้าครับนะฮะ ลงไปดูห่านเลยครับข้างหน้านู่นนะฮะ ตามผมมาแล้วครับตรงนี้เป็นฝายทดน้ำนะฮะเวลาน้ำเต็มน้ำล้นก็จะไปฝั่งนี้นะครับ มีห่านมาเล่นน้ำด้วยนะฮะ สวยงามครับ ตรงนี้เป็นเนินนะฮะขี่ขึ้นเนินหน่อย นะครับ ก็จะมีทางแยกไปทางขวานะแต่เราตรงไปนะฮะ ตอนนี้เริ่มทึบหน่อยนะเป็นป่า สวนมะม่วงนะฮะ ของชาวบ้านนะ ทางจะเป็นลูกรังแล้วครับแล้วจะมีหินเกล็ดลาดเป็นบางจุดนะฮะเหมือนว่า ตรงที่เป็นลูกรังก็คือน้ำมันเซาะไปแล้วครับ ตอนนี้เข้ามายังไม่เจอบ้านคนเลยนะฮะ สวนด้านนี้สวยงามมากเลยครับจะเป็น เนินสวนสับปะรดนะฮะข้างบนเลยครับถ้าขึ้นไปข้างบนได้สวยมากนะฮะแต่เราจะไปทางนี้กัน ด้านหน้าเจอบ้านคนแล้วนะครับ โอ้ยสวยงามครับ เป็นถนนเส้นธรรมชาตินะฮะ มีไฟ ภาพ เดี๋ยวเราเจอชาวไร่เราสอบถามไร่หน่อยนะฮะ
ตรงมาเลยครับอยู่หลังป่ายางเลยครับ
ลาปายาง
ครับผม
เคยเห็นผมไหมฮะ
เฮ้ยในเพจกุยบุรีอยู่ครับ
ขอบคุณมากเลย <laughs> รู้จักผมด้วยนะสวัสดีครับ ผมครับ วันนี้จะไปดูสำนักสงฆ์กันนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ขับเข้ามาได้ก็ครึ่งทางได้นะฮะแล้วข้างในนู้นจะสวยมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วต่อไปข้างหน้ากันครับตามมาเลยโอ้ด้านนี้ก็สวยครับ ตามผมมาเลยครับ ดูหลายๆมุมกันนะครับ ค่อนข้างเย็นนะฮะเย็นจริงๆ วิ่งเข้ามาประมาณกิโลกว่าๆได้แล้วฮะก็ยัง ไม่เจอครับ นะฮะ ดูยาวเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเป็นป่าไผ่นะครับดู ก็ทางก็จะกระเด็นกระดอนหน่อยครับเป็นเนินบ้างเป็นที่เรียบบ้างนะครับตาม จุดต่างๆนะครับตรงนี้ก็มีกระหน่ำบ้านคนด้วยนะฮะ น่าจะใกล้ถึง มีอะไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่กัดไม่กัด นะตอนนี้เราก็มาเจอ ศาลเจ้านะครับเดี๋ยวไหว้ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนครับขอเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราตรงไปข้างหน้ากันนะครับ ตามผมมาเลย นะครับเราก็มาถึงที่พักสงฆ์ ป่าโกกกือกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้ครับน่าจะเข้าทางนี้ ความแน่เป็นนะ ทางจะรกๆหน่อยนะครับไม่รู้มีพระ เจอชาวบ้านเดี๋ยวขอสอบถามหน่อย สวัสดีครับ มา ชมสำนักสงฆ์หน่อยนะครับที่นี่มีพระอยู่ไหมฮะ ไม่มีแล้ว
พระ ไป กระบี่ยังไม่กลับ
ครับก็มาดูเห็นมี อยากจะมารู้ว่าที่นี่เป็นยังไงมั่งอ๋อป้าดูแลอยู่ที่นี่ ครับ สวยงามครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่พักสงฆ์นะฮะ โกกือนะครับทำไมเขาถึงชื่อว่าโกกือครับ
ก็ที่นี่มันเขาเรียกโกเกอร์
อ๋อเป็นที่นี่ขนาดนี้เขาเรียกว่าโกกือบ้านโกกือกัน นะฮะ ก็จะมี ด้านไหนผมขอถ่ายดูด้านไหนหน่อยนะได้ไหม ไม่ต้องเข้าผมอยู่แค่นี้แหละแค่พอประมาณก็จะมีกองนะฮะ มีเสือด้วยไหว้พี่เสือก่อน อ๋อนี่มีพระนะฮะ ป้าแล้วที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้างไหมฮะ แบบ ของชาวบ้าน ก็เล็กบ้างคนแถวนี้นิดๆหน่อยๆใช่ไหมฮะ ครับถ้าพระอยู่นะทำพิธีตามศาสนาบ้าง นี่ผมเห็นเส้นทางเนี่ยมันสวยดีแล้วขี่รถเข้ามาชมวิวด้วยเขาว่ามีสำนักสงฆ์เขาขี่มาดูวิวธรรมชาติ นู่นแหละครับ
เป็นที่พักสงฆ์
ตรงไหนฮะ
ข้างในไปข้างใน
ออกทางนู้นเหรอ
ออกไปข้างนอก
เป็นที่รับส่งของใช่ที่เดียวกันไหมเป็นคนละที่
ใช่คนละที่
ถนน
มันมีพระองค์อยู่องค์เดียว
ชื่อสำนักสงฆ์อะไรครับ
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อด้วยแล้วก็เข้าไปเมื่อกี้ไปเห็น ทางนู้นอะ
ไอ้เมฆ เรียกมัน
โอ้ยสูงเริ่มเลย
เรียก
นะครับโอเคด้านในนู้นจะมีสำนักสงฆ์อีกที่นึงครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้เป็นแค่นี้ก่อนเพราะขี่กันมายาวเลยเดี๋ยว save แบตเตอรี่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับป้าสวัสดีครับ